เมื่อวานนี้ได้อธิบายถึงอธิบายเรื่องศีลให้แก่อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเพื่อจะได้ให้มีความจำยิ่งขึ้นจึงได้ พิมพ์หนังสือการที่จะมีศีลการที่จะถามของพญายมและมนุษย์ทั้งหลายจะต้องตายเป็นที่สุดจะต้องตายแล้วก็จะถูกเทวทูตจะถูกพญายมถามเมื่อวานนี้ได้อธิบายแล้วก็ขอให้บันทึกมาเพื่อโยมจะได้จำไว้ในชีวิตนี้เมื่อเป็นคนนี้คือว่าศีลแปลว่าเย็นนะศีลแปลว่าเย็นหรือปกติศีลมีตัวเดียวคือวิรัตวิรัตเป็นบาลีแปลว่าเว้นแปลว่าเว้นวัดวิรัติหมายถึงเจตนางดเว้นจากการทำผิดศีลมีสามประเภทคือสมทานนะมีสามประเภทที่ศีลจะมีขึ้นจะมีศีลจะมีขึ้นกับตนมีสามอย่างคือเว้นแปลว่าวิรัตินี้มีสามอย่างคือสมทานวิรัติสัมปตวิรัติสมุจเฉทวิรัติสมทานวิรัตินั้นสำหรับคนทั่วไปศีลมีขึ้นต้องสมาทานกับภิกษุหรือผู้มีศีลแล้วไม่ล่วงศีลและสองสัมปตวิรัติสำหรับภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาถึงแม้ว่าไม่ได้สมาทานเมื่อมีโอกาสก็ไม่ล่วงคือว่าถึงว่าจะฆ่าบ่มีภัยของจะลักเอาบ่มีภัยหันก็บ่ลักของที่คนลักมีโอกาสที่บ่มีภัยหันก็บ่ลักนี่สัมปตศีลมีขึ้นสมุจเฉทะหมายความว่าสำหรับท่านผู้มีสิ้นกิเลสแล้วแม้จะมีเสียชีวิตก็ไม่ล่วงศีลและรักษาศีลเหมือนพระอริยเจ้าเนี่ยคำต่อไปคำถามของพญายมพิบาลถามมนุษย์ที่ตายไปว่ามนุษย์เจ้ารู้จักเทวทูตหรือไม่เมื่อวานนี้บอกว่าสี่อย่างนะผิดไปเพราะ เป็นห้าอย่างแล้วก็จะมาเพิ่มเติมมาเนี่ยทาละโกหนึ่งหนึ่งนะหนึ่งทาละโกเมื่อเด็กน้อยแรกเกิดคนที่เกิดใหม่ๆเอาเป็นกรรมฐานทาละโกสองชลาแก่เท่าค่ำแห่งปัญจขันธ์ชลาแก่แล้วก็ สามพยาธิพยาธิกับชลามันใกล้กันเหมือนนั้นความจริงมันเนี่ยชลากับเจ็บไข้มันมีตัวกันแต่เพิ่มขึ้นเป็นพยาธิสามพยาธิสี่ทันโดนะคนถูกอาชญาโทษคือนักโทษอาหารนักโทษนะทันโดนักโทษมรณังคือความตายมีห้าอย่างอันนี้จาก หาที่มามาได้จากฎีกาจากมาลายสูตรมีที่มาเหมือนทำเล่มหลวงนั่นเนี่ยอันนี้ทำเล่มหลวงอ่ะอันนี้เรียกว่าเวลาเมื่อคนโบราณเนี่ย ทำเล่มหลวงนะเวลาตายเอาทำนั้นไปใส่กับตัวเพื่อนความจริงเนี่ยมันต้องได้เขาเอาทำไปเผาจำมานะไปห้าอย่างทารกาชลาพยาธิมรณะทันธนกรรมอย่าไปประมาทถูกพญายมถามตอบได้ผู้จักเทวทูตเลยนะต่อไปนี้ เราจะได้ กราบสติปัฏฐานและเดินโยกมนั่งสมาธิ